คุณผู้ชมฮะมาดูที่โคราชกันหน่อยนะครับหลังจากที่สสเต้มงคลกิจนะครับได้มีการแฉเป็นคลิปออกมาว่ามีบ่อนที่เปิดอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะล่าสุดทางผู้ว่าเองนะครับก็บอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องนี้นะครับว่าบ่อนที่ว่านั้นอยู่ที่โคราชจริงหรือไม่นะครับกรณีที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้นะครับได้โพสต์ Facebook เนี่ยแหละครับแฉนะฮะว่ามีบ่อนที่โคราชเนี่ยเปิดผิดกฎหมายอยู่เจ็ดโต๊ะมีผู้เล่นคนไทย หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย คนเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดกับตลาดเทิดไทยตำบลสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาต่อมานะครับนายวิเชียรจันทรโณทัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่าขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคลิปที่นำมาเปิดเผยเนี่ยเป็นบ่อนในโคราชจริงหรือไม่และก็เร่งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเร่งตรวจสอบว่ามีบ่อนตามที่ปรากฏหรือไม่ล่าสุดพลตำรวจตรีสุจินนิพพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่า
ประกาศ ให้มีวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์เป็นช่วงที่สามนะซึ่ง
เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าเป็นบ่อนที่โคราชตามที่ถูกกล่าวอ้างจริงหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดต้องตรวจสอบให้แน่ชัดหลังจากนี้จะส่งชุดตำรวจสายสืบนะครับลงพื้นที่หาข่าวเพื่อตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนกันต่อไปขณะที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ลงพื้นที่ไปดูนะฮะว่าจุดที่บอกว่าเป็นจุดที่ถูกแฉเนี่ยที่เปิด
หลังจากที่เราเคยมี มาสอง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงปรากฏว่ามันอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบนะครับของตำรวจท้องที่สภ.โพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมาครับพบว่าเป็นซอยที่คับแคบโซนด้านหลังตลาดใหญ่ริมถนนมิตรภาพสภาพก็เป็นป่ารกทึบมีบ้านเรือนผู้คนเบาบางนะครับจุดบริเวณโซนด้านหลังของโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งด้วยถูกปิดประตูทางเข้าออกกันอย่างมิดชิดแล้วก็แน่นหนาบรรยากาศเงียบเหงานะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ